สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ วันนี้วันที่ เก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ มื้อนี้นะคะ แม่หมูจะพาท่านผู้ชมนะคะ เดินทางมาหาพี่กรองอีกรอบนะคะ จะพามารับชมแนวทางหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยพี่กรองนะคะ งวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ งวดที่ผ่านมาเนาะค่ะ ศูนย์เก้า เข้าตรงๆนะคะ มื้อนี้เราก็มารับชมกันต่อเนาะค่ะว่าพี่กรองจะเน้นจะเด่นให้ตัวใดเนาะค่ะ หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยค่ะ เข้าไปรับชมรับฟังนำกันค่ะ
แล้ว
อ่าไปยอดทั้งชดพึ่งมา
ฟ้าวมา ค่ะ
เพิ่นเก่งเนี่ยครับท่านผู้ชมพี่กอง
รีบบ่ซั่น
เอ่อทั้งกรีดยาง
ยันบ่แล้ว
กรีดยางเองพร้อม
ค่ะ
เอ่อเฮ็ดหน้าแล้วก็เฮ็ดผู้เดียวคำนวณพร้อม
ค่ะ
อ่ะสวัสดีครับพี่กองครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เออ
สวัสดีค่ะ
นี่
ค่ะ
ถือว่าเป็นเซียนคำนวณหญิงอีกผู้หนึ่งนะครับที่ว่าแม่นนี่ครับงวดที่ผ่านมานะครับศูนย์เก้าตรงๆเอาพี่กองหันหน้าทีนะครับผมเออใส่ครับนี่
ค่ะ อืม
เออนี่ศูนย์เก้าตรงๆนะครับแล้วก็เห็นไหมครับหลักสิบหลักหน่วยบนแม่นๆนะครับโอ้เสียแต่หลักหลักร้อยบ่เขานะพี่กองนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เออหลักร้อยไม่เข้าแต่ว่าถ้าจับชุดชุดหลักร้อยพี่กองนี่ศูนย์สองเก้าจับใส่นี่ก็เข้าสามแตกสามตัวของเพิ่น
ค่ะ
อืม
หลังนี่ล่ะค่ะ <laughs> มาส่งของ
เพิ่นมาส่งของบ่ เออมาส่งพัสดุให้เพิ่นรับของก่อนครับผม
เดี๋ยวไปเอาเงินให้เพิ่นจักบึดเด้อ
สามตัวถ้าจับหลักร้อยใส่เต็มชุดนี่ก็สามตัวแตกเนาะพี่กองนี่ท่านผู้ชมหลักร้อยพี่กองสี่กับศูนย์ท่านผู้ชมแต่ว่าชุดสองตัวที่พี่กองให้มีสองสองห้าหกห้าศูนย์ห้าศูนย์เก้าสองเก้าหกเก้าถ้าจับศูนย์ใส่นี่ศูนย์สองเก้า
ค่ะ ถือโต๊ด
อ่าแต่ว่าพี่กองเน้น
เน้นสี่
เน้นที่สี่
มามาสอง
อ่า มาอ่าแต่ว่าศูนย์เก้านี่มาตรงๆนะครับอันนี้หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยหลักสิบมาศูนย์หลักหน่วยมาเก้า
ค่ะ ค่ะ
อ่ะเอานะครับพี่กองให้ต้องงวดแล้วนะครับ
ค่ะ
จะสรุปให้ไปน้ำเลยเดี๋ยวจังเบิงชุดหลักสิบหลักหน่วยบนอันนี้ที่พี่กองให้ชุดบนท่านผู้ชม
ค่ะ
นะครับอันนี้เบ้าเถาลงให้แต่หลักร้อยหลักร้อยสามห้าเจ็ด
ค่ะ
อ่าชุดบนนะครับหลักสิบน่าจะเป็นห้าสามเก้า
ค่ะ
นะครับหลักหน่วยสอง
สองกับแปด
สองกับแปด
ค่ะ
อ่า
สองคู่สองตัว
อันนี้ชุดชุดบนในชุดบนที่พี่กองนะครับชุดบนที่พี่กองให้ต่องวดนะครับเน้นคือหาสองเม็ดเดียว
ค่ะ
แม่นไหมพี่กอง
ค่ะ
อ่าแล้วก็
สามตัวกับเจ็ดหาสอง
เอาเบิ้งในเบิ้งในชุดอ่าสูตรของพี่กองท่านผู้ชมหลักสิบหลักหน่วยบน
ตาไล่
อ่าตาไล่
เบิ่งบ่ออก
เออเอาพี่กองอันชุดใดหลักร้อย
หลักร้อยมีสามมีห้ามีเจ็ด
อ่าหลักร้อยมีสามมีห้ามีเจ็ด
ค่ะ
หลักสิบ
หลักสิบมีสามมีห้ามีเก้า
อ่าหลักสิบกว่านี่สามห้าเก้า
ค่ะ
หลักหน่วย
สองกับแปด
สองกับแปดเท่านั้น
ค่ะ
อ่ามือนี้มาย้ำหลักหลักสิบหลักหน่วยให้ท่านผู้ชม เพื่อผู้ใดมักหลักร้อยกับสามห้าเจ็ด
หลักหลักสิบบ่แม่นอัน
ค่ะ
หลักสิบ
หลักร้อยสามห้าเก้าดิค่ะนั่นดิ
ใช่
อัน
นี่
อันนี้เป็น
โอ้อัน <laughs> อันนี้สามห้าเจ็ดนี่หลักร้อย
อันนี้เป็นหลักร้อยบ่แม่นบ่ค่ะ
สามห้าเจ็ดหลักร้อย
ค่ะ
โอ้ค่ะ
อ่า
อันนี้หลักสิบนี่สามห้าเก้า
อ๋อสามห้าเก้าท่านผู้
จ้ะ
ค่ะ
ชม หลักสิบสามห้าเก้าอัน
ค่ะ
ค่ะ
นี้หลักสิบอยู่นี่
หลักสิบอยู่นี่หลักหน่วยอยู่นี่
อ่า หลักร้อย
หลักร้อยอยู่กลาง
สามห้าเจ็ด
ค่ะ
หลักหน่วย
สองกับแปด
สองกับแปดโอ้แต่ว่า สูตรของเพิ่นนี่ก็สลับซับซ้อน
ค่ะ <laughs>
<laughs> บ่เลี่ยงกันเนี่ยหลักร้อยอยู่ตรงกลาง
ค่ะ
หลักสิบอยู่นี่ หลักหน่วยอยู่บน
แต่แม่หมูก็ยัง
ค่ะ
อ่า
งงเลย
อ่า
โอ้คิดยากอยู่คิดยากมากเลย
อ่า
อืม
นะครับอันนี้เป็นหลักร้อยหลักสิบ หลักหน่วย ชุดล่างกะชุดนี้
ค่ะ
ชุดล่างหลักสิบ
หลักสิบมีสี่กับหนึ่งค่ะ
ครับแต่บ่ได้ปักหลักมันบ่
ค่ะ
เพราะว่าชุดให้เบ้าเท่าไปนี่ไอ้
ค่ะ ค่ะ อันหลักนี่เพิ่นจะเป็นหลักหน่วยสี่คันถ้ามาหนึ่งจะเป็นหลักสิบ
อืม ถามาหนึ่งจะเป็นหลักสิบ
ค่ะ
ถามาสี่ชุดล่างนี่สี่จะมาหลักหน่วย
สี่จะมาหลักหน่วยค่ะ
หนึ่งจะมาหลักสิบ
หนึ่งจะมาหลักสิบค่ะ
อืม แปดกับศูนย์นี่ก็บ่ได้ปักหลักมันบ่
ค่ะ
อ่าชุดล่างคุณผู้ชม นี่ นะครับชุดล่าง
เมื่อกี้นี่มัน มันมีห้านี่ค่ะ
อ่า
มีหนึ่งกับแปดค่ะบางหนึ่ง
สูตรล่างนี่ปรับมาใหม่บ่
ค่ะ
สูตรล่างปรับมาใหม่
เพิ่มเพิ่มแต่ห้า
ครับ
ตัวเดียวบางหนึ่งหนูเอาห้าออก
อืม อืม
มันเลยเพิ่มเป็นแปดค่ะนี่เพิ่มแค่ตัวเดียวเท่านั้น
ครับ อ่า นะครับ เอฟ ซี อย่าอย่าพึ่งว่าเด้อท่านผู้ชมเด้อเดี๋ยวเบาเท่าจะเขียนไม้ให้นะครับหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยเขียนตัวใหญ่ๆเขียนตัวชัดๆให้ นะครับพอใหญ่ไม่ใหญ่สุขุสุคนนะครับเบิ่งที่เบาเท่าเขียนนะครับอันนี้สูตรของพี่กองเพิ่นเขียนอาจจะไล่แน่ นะครับ
มันหน่อยก็เลยเจกันมัน
อ่าพื้นที่เพิ่นมันหน่อย
มันมันหม่องสิเขียนล่ะ
เอาคือบ่ใส่จังสิเลย
ค่ะ
บนกระนาหนึ่งไปเลยเต็มๆล่างกระนาหนึ่งไปเลยจังสิแอบมันจังเบิ่งง่าย
<laughs> ค่ะ ค่ะ
ก็บ่เป็นหยังนะครับเดี๋ยวเบาเท่าคัดลอกให้
ค่ะ
ท่านผู้ชม หลักสิบนี่ได้ครับหลักสิบสามห้าเก้า
เน้น
หลักร้อยสามห้าเจ็ด
ค่ะ
หลักหน่วยสองกับแปด
สองกับแปด
อ่า เดี๋ยวเบาเท่าคัดให้เขียนให้ตัวยังไง อันนี้ชุดบน
ค่ะ
นะครับชุดบนกับชุดล่างที่พี่กองให้ต่องวด นะครับ ชุดล่างเน้นแปดสี่กับศูนย์สี่พี่กองมาหาลอตเตอรี่ไว้เลย นะครับหกสี่หนึ่งหกหนึ่งแปดหนึ่งศูนย์เป็นตัวรอง
ค่ะ
นะครับชุดชุดล่างหกคู่นะครับเน้นก็คือสองคู่นี่ นะครับชุดบนก็หกคู่ ห้าสอง สามสอง เก้าสอง ห้าแปด สามแปด เก้าแปด เน้นเม็ดเดียวคือห้าสองนะครับพี่กองจับเด่นหลักร้อยเจ็ด
ค่ะ
เจ็ดห้าสอง
คันผู้ใดมักหลักร้อยก็บ่มักเจ็ดก็เอาห้ากับสามใส่ค่ะ
อ่า
คันบ่มักเจ็ด
เอาเดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะเขียนชุดหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยบนให้
ได้เบิด
เอฟ ซี ครับผม
ค่ะ
ท่านผู้ชมบ่าวเฒ่าเขียนให้ตัวง่ายๆแล้ว
ค่ะ
นะครับ หลักร้อย นะครับ หลักสิบหลักหน่วยบนอ่ะเอานี่ออกกันเดี๋ยว
ค่ะ
เอฟ ซี เพิ่นจะงง อ่ะนี่ครับหลักร้อย สามห้าเจ็ดนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าพี่กองเน้นเจ็ดบ่พี่กอง
เน้นเจ็ดค่ะ
เด่นที่เจ็ดท่านผู้ชมหลักร้อยตัวที่เพิ่นมักคือเจ็ด หลักสิบเน้นตัวใดพี่กอง
หลักสิบเน้นห้าค่ะ
หลักสิบเน้นห้าหลักหน่วย
เน้นสองค่ะ
นี่ท่านผู้ชมเพิ่นเน้นเลยเจ็ดห้าสองเนี่ย
นี่
เอ่อผู้ใดรอหลักร้อยหลักสิบบนหลักหน่วยบนแม่นๆอ่า
ค่ะ
นะครับของพี่กองบ่าวเฒ่ามามื้อนี้มาให้พี่กองย้ำให้ชุดนี้โดยเฉพาะท่านผู้ชมนะครับมาให้เน้นหลักสิบบนหลักหน่วยบน
ค่ะ
หลักร้อยไม่แน่นะครับ
หลักร้อยไม่แน่
อ่า อ่า
<laughs> คันผู้ใดบ่มักเจ็ดก็เอาห้าสามใส่ก็ได้ค่ะ
บ่ อืมเอางวดนี้มักคักๆนี่ ชุดบนคิดว่าตัวใดงวดเนี่ยคิดว่าคู่ใด
หนูก็มักกันห้าสองนี่แหละค่ะเจ็ดห้าสองนี่แหละค่ะ
หืม
ชุดบน
ชุดบน
ค่ะ
มักนี่บ่
มักมักเจ็ดห้าสอง
อืม
มักตัวเน้นมันเลย
มักตัวเน้นเลย
ค่ะ
อืม อ่า อืมเจ็ดห้าสอง
เจ็ดห้าสองค่ะ
อืม ชุดบนท่านผู้ชมชุดบน ชุดบนชุดล่าง
อันบ่ออกเจ็ดห้าสองก็สิออกภายในหกคู่นี่แหละค่ะ
ภายในนี่
ค่ะ ออกแน่นอนค่ะ
อ่า มาแน่นอน
มาแน่นอนค่ะ
อืม
คืองวดที่แล้วกับ
จ้ะ
คู่ใดคู่หนึ่งต้องมาล่ะค่ะ
ศูนย์เก้าตรงๆ อืม อืม
มันต้องมีต้องติดค่ะ
นี่นี่นี่
ค่ะในนี้
ต้องมีติดแน่นอน
ติดแน่นอนตัวใดตัวหนึ่ง
เออแต่ว่ามันมั่นใจขึ้นมาหาสอง
ภายในหกคู่เนี่ย ค่ะ
สามตัวคือเจ็ดหาสอง
เจ็ดห้าสอง
เจ็ดห้าแปดเจ็ดสามสองเจ็ดสามแปดเจ็ดเก้าสอง เจ็ดเก้าแปดชุดล่างนี่มักคู่ใดชุดล่างเนี่ย
ค่ะ ชุดล่างนี่หนูมักกันนี่แล้วมักศูนย์สี่นี่แหล้ว
ศูนย์สี่
ค่ะ
อืม
ศูนย์สี่ค่ะ
ชุดล่างนี่เน้นศูนย์สี่เลย
มัก ค่ะ
อืม อืม เอาเป็นแนวทาง
ศูนย์สี่ค่ะ
เป็นแนวทางเนาะ
ค่ะ
<coughs> หาหยิบจับลอตเตอรี่สลากกินแบ่งท่านผู้ชม หาผู้ใดมักชุดสามตัวนี้ฮะ
สี่ศูนย์ ศูนย์
ชุดสามตัวนี้ก็หาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้ท่านผู้ชมเผื่อมารางวัลเลขท้ายสามตัวหรือรางวัลเลขท้ายรางวัลใหญ่
โอ้ศูนย์ศูนย์สี่ถูกแล้ว ค่ะ
นะครับอันนี้แคปหน้าจอบนเน้นเม็ดเดียวห้าสอง ล่างเน้นแปดสี่กับศูนย์สี่
ค่ะ
นะครับผู้ใดมักในชุดกะแปดสี่ศูนย์สี่ หกสี่หนึ่งหกหนึ่งแปดหนึ่งศูนย์อันนี้ชุดล่าง
ค่ะ
นะครับล่างเป็นล่างบนเป็นบน
ล่างเป็นล่างบนเป็นบนค่ะ
บนห้าสองสามสองเก้าสองห้าแปดสามแปดเก้าแปดเน้นที่ห้าสองเม็ดเดียว
แยกให้เรียบร้อย
อ่าแยกให้เรียบร้อยพี่กองมา
บ่ต้องไปสับสน
อ่างวดนี้จะได้เฮอีกบ่พี่กองถามมาขึ้นมาตรงๆ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าผู้ใดมักหลักนะครับคือผู้ใดมีหลักหน่วยแม่นๆก็จับมาใส่หลักสิบ
ค่ะ
บนพี่กองนะครับสามห้าเก้า
ค่ะ
หรือผู้ใดมีหลักสิบแม่นๆเก่าหลักหน่วยพี่กองไปจับใส่
ค่ะ
สองกับแปด
สองกับแปด
หลักร้อยงวดนี้เอาจะเป็นจังใดจะมาบ่จะเดินดีบ่
ค่ะ
สามห้าเจ็ดหลักร้อยอ่า นี่นะครับเซียนเอ่อสูตรเพิ่นมีหลายท่านผู้ชม
หลายสามสิบกว่าสูตร
<laughs>
เฮ็ดไว้ค่ะ
อ่า
เฮ็ดเพื่อไว้ห้าตัวนั่นตัวนี้หลุด
อืมค่ะ
อืม จะเดินดีบ่งวดนี้เนาะ
ค่ะ ค่ะ
อ่า จะเดินต่อบ่ท่านผู้ชมบน
<laughs>
บนถือว่ามาศูนย์เก้าตรงๆเนาะ
ค่ะ
เออมาศูนย์เก้าตรงๆ อ่า อืม นี่ท่านผู้ชม สูตรพี่กองบ่
เพิ่มเป็นหลักสองให้แล้วค่ะเพราะมันตะกี้
มีสูตรใดสูตรร่องอีกบ่ที่ว่าคิดว่าจะมาสูตรร่องมีมีสูตรใดอีกบ่
มันก็หลายอยู่เด้ค่ะ
อืมแต่ว่าสูตรใดที่มันเข่าไหมงวดที่แล้วมีเข่าว่าล่าง
นี่หาหนึ่งก็มีค่ะ นี่หาหนึ่งนี่
อืมสูตรงวดเนี่ย
สี่หนึ่งหาหนึ่งหกหนึ่งค่ะ
อืม
งวดนี้ก็มีหนึ่งคือเก่าล่ะค่ะ
มีหนึ่ง
มีหนึ่งค่ะ
สูตรนี้เห็นบ่
ค่ะสองหนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งค่ะ
อืม เอาท่านผู้ชมนี่
คันเก้ากับสิมีสองเก้าสามเก้าสี่เก้านะ
โอ้ อันนี้สูตรล่างอีกสูตรล่างอีกสูตรท่านผู้ชมสูตรล่างอีกสูตร
ชุดล่างค่ะ ชุดล่างอีกสูตรสูตรสอง
อ่าสองสามสี่เป็นหลักสิบเก้ากับหนึ่งเป็นหลักหน่วย
ค่ะ ค่ะ
สองเก้า
บางหนึ่งกับเข่าอยู่นี่บ่ได้ลง
อืมสองเก้าหนึ่งเก้า
ค่ะ
สามเก้า
พอ
สามหนึ่ง
มาทางนี้ก็เน้นทางหนึ่งคือเก่ามีหนึ่งคือเก่าค่ะ
สี่เก้าสี่หนึ่งท่านผู้ชมนี่อีกสูตรหนึ่งสูตรล่าง
สูตรสูตรสองค่ะ
อ่า แคปไปเบิ่งนะท่านผู้ชมเด้อ
ค่ะมัก
งวดที่แล้วเข้าหาหนึ่งอยู่อันนี้สูตรสองเพิ่นเอา
ค่ะ สูตรสอง
ห้าผู้ใดมักนะครับสูตร
หลายสูตรสามสิบกว่าสูตร
<laughs>
<laughs> จักสิเอาสูตรได้ให้
สูตรสองเพิ่นจะมี
ค่ะ
สองเก้าหนึ่งเก้าสามเก้าสามหนึ่งสี่เก้าสี่หนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
อืมเอา
เน้นที่หนึ่งค่ะ
ตาเพิ่นให้สูตรแรกท่านผู้ชม
ค่ะเอาสูตรเดียวไปก่อน
นะครับ สูตรเดียวไปก่อน
<laughs> มันสิเยอะ
สีเยอะ
ค่ะสิว่าไหวซื้อ
อ่ะขอบคุณพี่กรองนะครับผม
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณเอฟ ซี ท่านผู้ชม
ค่ะขอบคุณค่
ขอบคุณค่ะ
นะครับพอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
ะ ให้ได้โชคได้หมานำกันอีกนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ